เปิดโพสต์จีจี้สุพิชชา เน็ตไอดอลสาวชื่อดัง แท็กหาลูกชายทหารยศใหญ่ ก่อนเกิดเหตุ เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อก และความโศกเศร้าของบรรดาแฟนคลับ และเพื่อนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากสำหรับข่าวการจากไปกะทันหัน เน็ตไอดอลชื่อดัง จีจี้สุพิชชา ปรีดาเจริญ เจ้าของเพจ Facebook เรื่องของจี้ล่าสุดทางเพจได้ แจ้งข่าวสุดเศร้าว่าเธอได้เสียชีวิตแล้ว โดยในโพสต์ระบุข้อความว่า จี้ เสียชีวิตแล้วนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องมาโดยตลอดน้องได้รับความรักทุกคนมาอย่างดีตลอดขอเป็นส่วนหนึ่งที่ขอบคุณทุกคน แทนน้องนะครับ ผู้จัดการน้องจี้ซึ่งพร้อมกับนักเรียนเตรียมทหารภูมิพัฒน์ชัยวณิชยาเหล่ากองทัพบกประธานรุ่นเตรียมทหาร ปี 2 ลูกชายของพลเอกสมชาย ชัยวณิชยา อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในห้องพักคอนโดหรูย่านอโศก ต่อมาเพจ Facebook บิ๊ก เกรียน รายงานว่าเบื้องต้นคาดเหตุเกิดจากหึงหวงและเมื่อเข้าไปดูในอินสตาแกรมของสาว จีจี้สุพิชชา ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้มีการโพสต์ภาพขณะไปเที่ยวงาน คอนเสิร์ต พร้อมกับนักเรียนเตรียมทหารภูมิพัฒน์ส่วนโพสต์ล่าสุดเป็นภาพเดี่ยว พร้อมข้อความว่า เอือด ต่างก็มีเพื่อนๆและ แฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก